จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่าที่พระองค์ทรงตรัสภาษาทวาราวดีเนี่ย รู้มาเองหรือว่า รู้ได้อำนาจปฏิสัมภิทาญาณหรือว่ารู้ด้วยการพูดได้ ต่อมาก็ว่าองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาป่วยเป็นโรคอะไร ท่านโกมารภัจก็รักษาหายทันทีทันใดตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องของท่านเหมือนกันแยกออกไปสักนิดหนึ่งจากการรักษา ในสมัยหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงประทับสำราญอิริยาบถ ท่านโกมารภัจได้ยินข่าวว่าชาว เมืองไอ้เมืองนี้ ทวาราวดี เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมีขนบประเพณีดีมีภาษาพูดเพราะ ก็อยากจะมาเที่ยวเมืองทวาราวดีคือเขตไทยทางด้านของนครปฐม แต่ว่าทวาราวดีเวลานั้นก็กินเขตเราเกือบทั้งหมดก็เมืองไทยนี่เองแต่เวลานั้นเขาไม่เรียกเมืองไทย เขาเรียกตามชื่อเมืองว่าเมืองทวาราวดีเวลาองค์สมเด็จพระชินสีห์จะมาเที่ยวเมืองทวาราวดีสักสองปี แต่ความจริงอรรถกถาเขียนไว้สิบสองปีอันนี้เห็นว่าถ้าจะไม่ถูกต้องสองปีพระโกมารภัจไม่กล้ามารถไม่สามารถจะทิ้งพระพุทธเจ้าได้ ในตอนนั้นท่านเป็นพระโสดาบันแล้ว คือว่าการเป็นพระโสดาบันนี่เป็นไม่ยากคือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง สองมีศีลห้าบริสุทธิ์จริง แล้วก็สามจิตใจต้องต้องการพระนิพพานเป็นอารมณ์พระโสดาบันเขาเป็นแค่นี้นะทุกคนก็เป็นได้ เมื่อมาถึงทวาราวดีอยู่ครบประมาณสองปีท่านก็กลับ กลับแล้วก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าชาวเมืองทวาราวดีเนี่ยมีภาษาพูดที่เพราะมากเป็นภาษาโดด คือพูดเป็นคำคำ คำว่าไปก็ไปกินก็กิน อย่างเวลานั้นภาษาแขกคือชาวมคธคำว่าไปเขาเขาพูดว่าคัตตวามันเป็นคำคู่ กินก็พุญชติ พุญชติเล่าไปสามคำกลัวกัน คัตคันตวาเล่าไปสองคำเราไปของเรากินมันเป็นคำโดด พระกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภาษาทวาราวดีเขาพูดเพราะพูดช้าๆฟังสบายๆและก็เป็นภาษาโดด พระพุทธเจ้าจึงถามว่าทวาราวดีเขาพูดกันยังไงนี่ลองพูดให้ฟังสิ ท่านโกมารภัจก็พูดให้ฟังเมื่อพูดให้ฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าก็พูดภาษาทวารวดี คุยกับท่านโกมารภัจอยู่พักหนึ่งรู้สึกว่าสนุกสนานมาก ท่านโกมารภัจก็สนุกแต่ว่าสมเด็จพระเจ้าท่านจะสนุกหรือไม่สนุกก็ไม่ทราบแต่เวลาคุยกันโกมารภัจท่านคุยเป็นกันเอง คงจะสนุกเป็นพิเศษคุยกันไปคุยมาท่านโกมารภัจนึกขึ้นมาได้ ว่าสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานี้เป็นลูกชาวกรุงกบิลพัสอยู่อินเดีย ที่พูดภาษาทวาราวดีนี้ได้เพราะอาศัยปริสมิทายานในความรู้เดิมกันแน่ และความจริงปริสมิทายานนี้ก็รู้ภาษาทุกภาษาแม้แต่ภาษาสัตว์ทุกประเภท จึงกราบทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่าที่พระองค์ทรงตรัสภาษาทวาราวดีเนี่ย รู้มาเองหรือว่า รู้ได้อำนาจปริสมิทายานหรือว่ารู้ด้วยการพูดได้ เป็นภาษาเดิม หรือเรียนมาจากไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็จึงได้ตรัสว่าโกมารภัจ ภาษาทวาราวดีนี่เป็นภาษาเดียวกับชาวกรุงกบิลพัสใช้เป็นภาษาพื้นเมือง ฉะนั้นท่านโกมารภัจก็ถามว่าถ้าเช่นนั้นชาวกรุงกบิลพัส ก็เป็นเชื้อสายเดียวกับทวาราวดีใช่ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่าใช่ คือชาวกบิลพัสก็ดีชาวทวาราก็ดีเป็นเชื้อสายเดียวกันคือพูดภาษาไทยเหมือนกัน นี่ขบรรดาท่านหลายไปโปรดทราบว่าพระพุทธเจ้าในความจริงเป็นคนไทยเขาเรียกว่าไทยอาหม